สวัสดีค่ะ วันนี้แฟรี่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่น้ำตกน้ำออกฮูนะคะ ตกออกฮูตั้งอยู่ที่ บ้านหัวทุ่ง อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จากจุดที่เราจอดรถนะคะ เราไม่ควรจะมาตอน หน้าฝนนะคะ เพราะว่าน้ำจะท่วมมาถึงตรงที่จอดรถของเราเลยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แฟรี่มาตอนหน้าหนาวค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ป่าต้นไม้สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวน้ำตกกันนะคะ ก่อนอื่นเรามีแขกรับเชิญมานะคะ เชิญพี่เบลล่าค่ะ
ค่ะถอดหน้ากากออกกันก็ได้ลูก สวัสดีค่ะ พี่เบลล่านะคะ แล้วใครคะอีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งน้องเซล่าค่ะ
อ่าวันนี้มีสาวๆมากันสี่ค
ใช่ค่ะมาเที่ยวน้ำตกค่ะ
น พี่ ค่ะ เซล่าเอาหน้ากากออกได้ลูก ค่ะ คนไหนพี่เบลล่าคะ
คนนี้พี่เบลล่าค่ะ
ค่ะคนไหนน้องเซล่าคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้มี Fairy Angie
The Sister Channel นะคะ
พี่เบลล่าและน้องเซล่านะคะ
ตอนนี้เป็น The Sister Channel
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะคะแฟรี่
น้ำตกค่ะ น้ำตกค่ะ
น้ำตกชื่ออะไรคะ
เชียงดาว
น้ำตกน้ำออกรู นั่นเองนะคะ สวยมากเลย
เราจะลงเล่นกันเลยนะคะ
วันนี้เด็กๆจะมาเล่นน้ำแล้วเรามาปิกนิกกันค่ะ
ตรงนี้
สนุกกันไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุก สนุกค่ะสาน้ำไฟหนูค่ะ
ไม่เป็นไรนิดเดียวเอง
พี่ยังเปียกทั้งตัวเลย ตอนนี้นะคะ น้ำไม่ลึกเลยนะคะ มาดูกันค่ะ ว่ามันลึกไหม มาดูกันค่ะ ว่ามันลึกไหม มันแค่นี้เองค่ะดูสิคะแค่นี้เองค่ะ
อ้าวแล้วตรงนั้นล่ะคะข้างบนล่ะคะ
ตรงนั้นก็ก็ไม่ลึกค่ะ
ลองไปดูหน่อยสิคะ
ไม่ลึกเลยนะคะ ไม่ลึกเลยนะคะ ไม่ลึกเลยนะคะ
เหมาะกับเด็กไหมคะ
เหมาะมากเลยค่ะ ไม่ลึกเลยค่ะ
แล้วมันหนาวไหมคะ
เด็กเล็กมากเลยค่ะ
แล้วมันหนาวไหมคะ
ไม่หนาวค่ะ
จริงเหรอ
ที่นี่เหมาะกับเด็กๆมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีจุดไหนที่เป็นน้ำลึกเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถปล่อยน้องเล่นอิสระได้เลยนะคะ
เป็นไงคะเด็กๆสนุกไหมคะ หนาวน้ำเย็นมากเล
ตอนนี้กำลังเล่นเล่น
ย
เล่นไอ้น้ำติดอยู่ติดอยู่ที่ ที่น้ำตกเอาไปดูหนูนะ พอเล่นกันเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็มาเพิ่มพลังกินข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนะคะ บางตอนก็กินไปเล่นน้ำไปด้วยนะคะ จากตรงนี้นะคะ ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆ จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ มันจะพาเราไปจุดที่มีน้ำออกมาจากรูค่ะ แฟรี่ลองเดินดูแล้วนะคะ แต่ไปสุดไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีแมลงตัวเล็กๆ คอยบินอยู่มาตอมเรานะคะ เราก็เลยกลับก่อนค่ะจนเดินเสร็จกลับมาก็มาเล่นน้ำต่อค่ะ หลังจากนี้เราจะกลับแล้วค่ะแอนจี้ เบลล่า เซล่าก็ขอลาไปก่อนนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าทุกคนมาปิกนิก ทุกคนจะต้องเอาเก็บขยะด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะกลับค่ะ
ค่ะ โอเค บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าแฟรี่จะมาทำคลิปสนุกๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ คลิปนี้แฟรี่ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย